สูงเร็วมากเลย ถือฝน ความเขียว ความงาม กรอบนะ พี่น้อง สวัสดีในป่าอีกแล้วจ้ะ แต่วันนี้มาคนเดียว พี่ชูบ่ได้มานำเนาะพี่น้อง น้องได้จากเข้าไปแล้ว ก็เลยบ่มีพี่ชูพี่น้องจ้ะ มาคนเดียว วันนี้จะไปสำรวจผักเนาะพี่น้อง ช่วงฤดูเก็บผักป่าแล้วจ้ะ จะไปสำรวจผัก พอเป็นวันหยุด ก็เลยถือโอกาสบ่มีฝน สิย่างสำรวจผัก เป็นยังไงผักขึ้นนั่งพี่น้องจ้ะ ไปจ้ะพี่น้องไปดูบรรยากาศ ผักป่านำกันจ้า ปีนี้ผักกูดมาเร็วกว่าพี่น้องจ้ะ คิดว่าผักขึ้นเร็ว ผักกระเทียมก็มีแต่บ่ได้เก็บ เขายังขึ้นบ่เบิดเด้อพี่น้องจ้า นี่คือรอบแรก อ่ะ อีกหลายกออยู่พี่น้อง กำลัง นี่ กำลังเป็นจั่งซี้อยู่พี่น้องจ้า นี่ นี่สิก็เก็บได้อยู่ นี่ เก็บได้อยู่นี่พี่น้อง ส่ำนี้กำลังจะ นี่จ้ะ นี่ นี่ จ้ะ นี่ก็คือส่วนที่เขายังบ่ขึ้นเนาะพี่น้องนี่ นี่บ่ได้สิกำลังเป็นกีบอยู่จ้ะ นี่ แต่เขาขึ้นเร็วมากเด้อพี่น้อง สองมื้อก็ขึ้นแล้วเด้อพี่น้องจ้ะ แต่บ่รู้ว่า ฉันสิมีเวลามาเก็บบ่พี่น้อง ฉันเฮ็ดงานเนาะ ว่าฉันสิ เพราะว่าผักกูดนี่เขาสิขึ้นเร็วมากเลยจ้ะ ถ้าเขาได้ขึ้นแล้วพี่น้อง ขึ้นเร็วขนาดเลย นี่กำลังขึ้นเป็นหัวพี่น้องดูดิ นี่คือปางเขาเบิดเด้อพี่น้องจ้ะ อยากยำเนี่ยนี่เขาจะเป็นประมาณนี้ อยากยำมันเลยพี่น้อง เพราะเขายังขึ้นบ่เบิด เดี๋ยวไปเบิ่งอีกป่าหนึ่ง ป่านี่ซ้ำนี่นะพี่น้องจ้ะ กำลังเป็น ตะปุอยู่จ้ะ นี่ถ้าผลของการที่ว่า ปีที่แล้ว ฉันบ่ได้เก็บเบิด พี่น้อง เขาก็สิขึ้น ขึ้นมาปีนี้ มันก็จะแตะแพร่ไปเรื่อย โอ้ ขาวขาวอวบพี่น้อง เขาอยู่ข้างลำธารแบบนี้จ้ะพี่น้อง อยู่ข้างลำธาร เขาก็สิขาวอวบ กรอบมากเลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ อืม พอเขาอยู่ใกล้น้ำ ผักกูดนี่ก็สิมักใกล้น้ำนะพี่น้อง อยู่น้ำเขาก็สิเขียวดูดิ อวบ งามมากเลยจ้ะ สาวโคราชก็สิขอเอาอันสั้นๆจั่งซี้นะพี่น้อง ใส่แซ่บ ดู เขาขึ้นจนสิเบิดรุ่นแล้วพี่น้อง นี่งามหลาย ความเขียว ความงาม กรอบเนี่ย อืม ต้องเสียย่างแซ่บเลยพี่น้องอ่อนอยู่เลยจ้ะ นี่ก็เหลือไว้เนาะ สูงเร็วมากเลย ถึงฝน อวบ ยังอวบอยู่ใส่ได้อยู่ น้องจ้านี่ เขียวดีคักอยู่ใกล้น้ำ เขาจะขึ้นตามคลองพี่น้อง มีคลองน้ำ อันนี้หน่อยก็เอาพี่น้องเนี่ย เลือกไว้ อืมเอาแต่อันสมบูรณ์ ดูสิ งามมากเลยนี่ หอมอ่ะพี่น้อง ผัดน้ำมันหอยย่างแซ่บเลยจ้ะ อันที่สูงเราก็ปล่อยเข้าไป ขออ่อนสั้นๆ อืม นี่จ้ะ สูง ก็นี่งาม เราจะพันเขานะพี่น้องจ้ะ พันป่านี่ ก็สิมีบางกอที่แบบ ใหญ่ อวบเนาะพี่น้อง อันสูงแล้วก็ปล่อยเข้าไป